โดโม Chakkaphan です วันนี้เราจะมาสรุปประเด็นสำคัญเกี่ยวกับภาวะต่อมลูกหมากโต ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้ชาย ผู้ป่วยชายที่มาพบแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะประมาณ 30% มีภาวะนี้ ต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะที่ตั้งอยู่ข้างกระเพาะปัสสาวะและล้อมรอบท่อปัสสาวะ หน้าที่หลักของต่อมลูกหมากคือการผลิตน้ำอสุจิส่วนหนึ่ง ภาวะต่อมลูกหมากโตหมายถึงการที่ต่อมลูกหมากส่วนในขยายตัว การขยายตัวนี้จะไปกดทับท่อปัสสาวะ หรือกระตุ้นกระเพาะปัสสาวะทำให้เกิดอาการต่างๆ สาเหตุหลักของภาวะต่อมลูกหมากโตคืออายุที่เพิ่มขึ้น โดยมักพบในผู้ชายที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป นอกจากนี้ปัจจัยทางพันธุกรรมและฮอร์โมนก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย อาการที่ปรากฏมักเริ่มต้นด้วย ปัสสาวะไม่พุ่ง หรือปัสสาวะอ่อนแรงลง จากนั้นอาจมีอาการปัสสาวะบ่อยขึ้นตามมา หากปล่อยอาการเหล่านี้ไว้โดยไม่ได้รับการรักษา อาจนำไปสู่ภาวะที่รุนแรงขึ้น เช่นปัสสาวะไม่ออกเลย ซึ่งเรียกว่าปัสสาวะคั่ง ภาวะนี้ต้องใส่สายสวนปัสสาวะและเปลี่ยนสายเป็นประจำ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง สิ่งสำคัญคือการแยกแยะภาวะต่อมลูกหมากโตออกจากมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งต่อมลูกหมากมักจะเกิดที่ต่อมลูกหมากส่วนนอก จึงไม่กดทับท่อปัสสาวะโดยตรง และมักไม่แสดงอาการปัสสาวะไม่พุ่ง หรือปัสสาวะบ่อยในระยะแรก หากมะเร็งต่อมลูกหมากเริ่มกดทับท่อปัสสาวะ นั่นแสดงว่ามะเร็งมีการลุกลามไปมากแล้ว เมื่อสงสัยว่ามีภาวะต่อมลูกหมากโต การวินิจฉัยจะประกอบด้วยหลายวิธี ได้แก่ การตรวจปัสสาวะเพื่อหาสาเหตุอื่นเช่นการติดเชื้อ การตรวจเลือดหาค่า PSA เพื่อคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมาก การทำอัลตราซาวด์เพื่อดูขนาดของต่อมลูกหมากและการกดทับกระเพาะปัสสาวะ การตรวจอัตราการไหลของปัสสาวะ เพื่อประเมินความรุนแรงของอาการ สำหรับการรักษาเบื้องต้นคือการใช้ยา ซึ่งมีหลายชนิดที่ช่วยลดขนาดต่อมลูกหมาก หรือลดอาการปัสสาวะบ่อย หากการรักษาด้วยยาไม่สามารถควบคุมอาการได้ แพทย์จะพิจารณาการผ่าตัด ในปัจจุบันการผ่าตัดส่วนใหญ่จะทำผ่านการส่องกล้องทางท่อปัสสาวะ โดยแพทย์จะสอดกล้องเข้าไปเพื่อตัด หรือคว้าเนื้อที่ต่อมลูกหมากส่วนในที่ขยายตัวออก แม้ว่าต่อมลูกหมากจะเป็นอวัยวะที่มีเลือดไปเลี้ยงมาก แต่ด้วยความก้าวหน้าของเทคนิคการผ่าตัด รวมถึงการใช้เลเซอร์ทำให้การผ่าตัดมีความปลอดภัยสูงและเสียเลือดน้อยลงมาก ดังนั้นหากท่านมีอาการผิดปกติเกี่ยวกับการปัสสาวะ เช่น ปัสสาวะไม่พุ่ง หรือปัสสาวะบ่อยผิดปกติ ควรรีบปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะ เพื่อให้ได้รับการวินิจฉัยและรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ ซึ่งจะช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้